ต้องถามเที่ยว สามสองแล้ว สามสอง เดี๋ยวสองสองไม่เตะ
เขาไปขี่มึงว่าโดนบา
นี่ก็เบียร์ที่จีนน่ะ เบียร์ต้นทุ่ม โอ้มันทุ่มต้นเบียร์ เฮ้ยลูก ส่วน
บาดบาด ภาพล่วงตาบ่เมื่อกี้ฮะ
มันมุ่งเขียบแล้ว
มาจะนี่แม่ อู้
ได้ไม่เสียไม่เสียก็ได้ตลอดเลย
สองร้อยสามร้อยสองร้อยก็เตะ
โอ้ยยาวมันไม่ได้พี่
ใจนะต้องทำใจนะ
เฮ้ยเร็วโอ้โหโอ้ยไป
บ้านบ้านบ้าน บ้านช่วยเราดิ
ไม่ไม่พี่เอง ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวนะ
แล้วจานนี้
เมื่อกี้ผมไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวนะ
แล้วเนี่ยก็บอกแล้วเนี่ยดีกว่า
สาม ศูนย์
อันดับเกี่ยว
สี่ต่อศูนย์
แล้ว
เฮ้ยบอกแล้วเลยแล้ว
ห้าต่อศูนย์
เฮ้ย
บ้านเนี่ยบ้านเนี่ยบ้านบ้าน
หก ต่อศูนย์
ต่อแล้ว
ไม่ยอมแน่นนะไม่นั่นนะเก็บปั้งกันเลย
จ้างก็ไม่ใช่ใช่จ้างก็ไม่อีกแล้ว
ศูนย์
อะไรนะพี่
จ้างก็ไม่อีกแล้ว
ศูนย์ต่อหก
ทั้งสองเลย
ไอ้กุมารบอกว่าอะไรนะพี่ เฮ้ยน้ำน้ำเลยยังไง
เอาเบิร์ดและบ่
ไปเดี๋ยวคุณไปมา
โอ้กินข้าวนี่ก็พ่อแล้วก็บ่ทำเงินแหม่
ต่อศูนย์
เฮ้ย โทษว่า เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าใจอยู่แต่ว่า
มันได้อยู่ถ้าออกครับ
โอ้ใช่คือที่ขั้นยี่ยี่ก็ได้ เออเห็นเหรอ ใช่เห็นอะไรอยากขามเขียวก็จะเน่าเลยนี่
มาเยาวมา
อ่านะครับ
ยาวมา
เกม แก้นะครับเกมแก้นะครับเซตนี้นะครับ เป็นสองสองนะครับ ฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นยาวเสิร์ฟไม่ได้เหมือนเดิมนะครับเป็นนี่อมรชัยช่วยเสิร์ฟนะครับเหลี่ยมนี้นะครับ อือหือลูกเสิร์ฟนะครับ โอ้โห เจ้าบาสทำดีนะครับพวกนี้ ทำมาดู วงเสิร์ฟเจ้าเอ็มนะครับ เอ็มเสิร์ฟไปพี่เน่งเปิดหลังเท้ามีกระชอกไปไหน ยาวมอนชัยโอ้โห
เอาน้ำมาไปก่อน
โอ้บ้าเลยกูก็สุดความสามารถของกู เอาดิ โอ้ย มึงพอแต่เจ็ดลูกเลย เกมแรกว่าใช่ไหม เสิร์ฟลอยเก่งขี้หมาเลยนะ พี่หมาลงมาเปิดมนุษย์นะเอาลงมาเปิดมนุษย์ เออ ลงมาเปิดมนุษย์มา
เราเดี๋ยวน้ำไม่แน่
ไปอย่างนี้เลย
นดนดต้องไปเอาน้ำมาให้นักกีฬานะ
ลงมาครับ เสิร์ฟทางทั้งนั้นเลยบอกอาบยาพิษทั้งนั้นแหละ
ไม่เกมเกมแรกนะโน้ตไม่แตกเกียรติลูกเลยนะเจชนะนะ
ไอ้นี่โน้ตเตะเตะหกลูกคนเดียวไล่มาสิบเอ็ดสิบสอง
บ้าใช่ไหม จะรอขานอกเราแก้กันเหมือนเดิมป่ะ แกเรียกข้ามไหมกับผมวันเนี้ย
ผมไม่กลัวหรอกผมรับให้ทุกเหลี่ยมอ่ะ
แน่นเยอะน
แกจะแกจะเอาใครยกอ่ะ
ฮะ
แกเอาใครยก
ไหน
เอาใครยก
อ่าผมเล็กครับอืมผมจะเตะกับพี่เหน่งพี่บอย
ไหน
ผมกับโน้ต
โอ้โห เราไปว่า
แต่ยาวพอเอ็มลงสนามทำไมแกต้องออกความรุนแรงอย่างนี้วะ
โอ้ต้องลองทีต้องเยอะ
เออ ก่อนแกยังไม่เตะแรง เอ๊ะมันต้องอย่างนี้ดิ
โอ้ย
เออ
ต่อต้อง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 
โอ้จะของบริเตะกินสปอนเซอร์ไหม ฮะ ผ่านเลย
เดี๋ยวเจอฟรีเลยไป
ฮะเดียวเสือฟรีฮะเกม
ลองดูไหมสักเซตไหม เดี๋ยวเจอฟรีเหรอพี่
หก
อ่ะหกต่อสองนะครับ นี่อมรชัยเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหยัง ทันนะครับลูกนี้ทันนะครับแต่ว่าจังหวะสองไม่ได้นะครับสำหรับเจ้าเอ็มนะครับถือว่าเสิร์ฟดีนะครับนี่อมรชัย
เข้าหัวบัสหมดอ่ะ
เจ็ดต่อสอง นี่อมรชัยโอ้โห ลูกเสิร์ฟนะครับวันนี้นะครับ
มองไม่เห็นเลยว่ะพี่
เสิร์ฟดีนะครับเสิร์ฟดีนะครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่าเอ็มนะครับพื้นค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ
มัน
อ่านไป
เดินติวกูอยู่แล้ว
นะครับเอ็มเสิร์ฟนะครับ
ช่องทาง
ต้องเอา
เสิร์ฟไปลูกนี้ยามอนชัยเปิด
ไปไหนตะกร้อ เดี๋ยวเอาเบาๆหน่อยนะ
อื้อหือ
เบาๆเยี่ยมพูดซะ
บาดแต่เงาคือเตดีเหมือนเดียววะ
เดี๋ยวได้นะ
เอ้ย เจ็ดต่อสองนะครับ นี่อมรชัยหยอดลูกนี้โอ้โหเจ้าบาสเปิดสบายสบาย
แฮงมึงเตะอะไรเอาอะไร
มีแห้งว่ะ
นะครับบ่นให้กันนะครับเจ้าโน้ตนะครับบ่นให้ลูกทีมนะครับ
โอ้ย บริสอบจักเทีย
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวบอก
สองต่อเจ็ดนะครับ เอ็มเสิร์ฟไปพี่เด่งเปิดซ้าย ยกมาลูกนี้ ยาวอมรชัยให้คำตอบโอ้โห ต้องบอกว่าจุดเก่งนะครับจุดเก่งของยาวอมรชัยนะครับข้ามเขียวนะครับ จุดขายแกก็ว่าได้นะครับสำหรับยาวอมรชัยนะครับข้ามเขียวนะครับ
ตอนนี้โอ้ย
ก้าวข้ามดีขนาด
ข้ามแบบนี้แล้วครับสปอนเซอร์นะครับป๋าแดงหมดไปเยอะนะครับยาวอมรชัยนะครับ โอ้โหจบบาทนะครับ
โอ้เสียใจไปรออยู่
จันล้อขึ้นตัวเบาๆดิ ขึ้นแกขึ้นไปข้างไว้ดิแกจิเตะไปทางไหนก็ได้ดิ
แต่ก่อนมัน ขึ้นได้ตอนนี้มันเจ็บขา
แกไปกินเหล้าเยอะไงแก
จะแน่นขนาดไหนนั่นน่ะ
โอ้ถ้าเตะตอนที่คู่แกตอนนั้นเนาะ
เออ
ตอนนั้นออกมาจากทหารใหม่ๆโคตร
ก็มันมันไปตามเลยไม่เมื่อก่อนเราเตะกันทั้งวันเรายังไม่ยังไม่เจ็บไม่ปวดเลยนะ
โคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ ใช่ ไม่ปวดเลย
เออทุกวันนี้เตะเนี่ยอย่างเตะสองสามเซตวันอาทิตย์เนี่ย
ใช่
พรุ่งนี้ตื่นมาเนี่ยเอาแล้วร่างกาย
ตื่นมาปวดหมดแล้ว
ทำไมไม่เดียวเลย
เป็นไปตามอายุ
ว่ามันจะ
อายุ
จะเข้าสี่สิบเหรอ
เออ
ไอ้สิบมีแห้งเตะตอนนั้น
ยาวมอนชัยลูกนี้ เจ้าบาสลงโทษหรือเปล่า
โทษบัสโทษ
ไปบีบคิดไปมากมาย
โอ้ยครับอาจารย์
นนนนนน
คิวกูทุกเม็ดเลย
พุ่งไปเหมือนเดิม
อาจังอาจัง
นดมาครับเสิร์ฟแล้วอ่ะ
บังคับเร็วอ่ะ
สี่ต่อเจ็ดครับ เจ้าเอ็มเสิร์ฟไปยามอนชัยเปิดลูกนี้พี่เหน่งวิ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 ่ง ยาวมอนชัยเจ้าบาสเปิดวิ่ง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  โอ้โหไม่ได้แล้วครับ
กูบ่กั้นใจตีว่ะ
บอกไม่ได้
จานี้รออะไรครับรออะไร
ไหน ขวานี่เหรอ
ไม่มีแล้วเธอก็ข้ามแล้วหมดโควต้าแล้ว
ว้าว
ไอ้โว้ตะลุงนี่แน่ขนาดไหม
จานนี้ออกลูกเสิร์ฟได้ดีนะครับ แปดต่อสี่
ได้ไม่เสียไม่
ชิงพันสองนะครับเหรียญนี้นะครับหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ ราคามิตรภาพนะครับ สี่ต่อแปด เจ้าเอ็มเสิร์ฟไปพี่หนิงเปิดหนึ่ง ยกสองมาค่อนข้างหล้นเจ้าบาสเปิดหนึ่งโดนหรือเปล่าจังหวะนี้ อือหือเตะดีนะครับลูกนี้เจ้าบาส
แต่ก่อนสี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยอ่ะสามคนพันสองอ่ะ อันตรายอ่ะอันตรายอ่ะ หนีไม่หลักสามสาม
ห้าต่อแปดนะครับ เอ็มใส่น้ำหนักไปช่องกลางพี่เน่งเปิดหนึ่งยกสองมา ยาวอมรชัย
ก็ขึ้นหนึ่งแน่น ก็ขึ้นหนึ่งแน่นมาก
ก็ก็พอรับได้อยู่
มันเสียทับไงพี่มันลอยหลังน้ำมันมุดลงก็เอายาก
ผมนั่นกูนี่เยอะ จริง
ดีบ้านเข้าไป ไหว
สวยจอยไม่เตะเหรอ แต่เอาคนเดียวไม่เตะล็อกจ้า
เออ เวียดนี่มันตีหัวพอได้เดี๋ยวบาเลย
โนนโนนโนน โนนโนนโนนคนอยู่ข้างนอกกับคนอยู่ในบ่คือกันแน่นอน อ่านะครับขับหยับขึ้นไปหนึ่งแต้มนะครับเก้าต่อห้า นี่อมรชัยของมาเบาๆโดนหรือเปล่าจังหวะนี้ โอ้โห
มาอีก
เอากลางอีก
โอ้ย
ยกต่ำๆให้มัน
จานนี้เฮ็ดหยังเมื่อกี้จานนี้
กลางเลยอย่างนี้นี่ กลางไป
แต้มห้าต่อเก้านะครับ เอ็มเสือไปพี่เน่งเปิดหนึ่ง ยกโรยมาลูกนี้ ยาวอมรชัยโอ้โห ตรงนี้ต้องให้นะครับสปิริตนะครับสปิริตเจ้าเอ็มนะครับแต่ก็เสียนะครับทัดตัวนะครับ
หมดแล้วพี่นี่หมดแล้ว
เก้าต่อห้า อมรชัย นี่อมรชัยวางมาที่ขวา เอ็มเปิดหนึ่งยกสองไปลูกนี้ เจ้าบาสโอ้โห ป้าป้าป้านี่คือนี่คือทิ้งแห้งเนี่ยป้าบาทบาท
ไม่รู้แล้วว่า
สายลงท่อถึงเน็ตวงกี่
หมดปัญญาเลย ได้ลงบัน
ไม่ใช่ก้อนนี้
แต้มห้าต่อเก้านะครับ เอ็มว่าไงลูกนี้พี่เน่งเปิดหนึ่ง ยกสองมา ยาวอมรชัยขึ้นเล่นเขียวเจ้าเอ็มเกี่ยวขึ้นมา เจ้าบาสโอ้โหลูกนี้ประสบผลสำเร็จนะครับสำหรับเกมเกี่ยวนะครับ โอ้โหถือว่าลงตัวนะครับ ฝั่งโน้นก็ถือว่าทำดีแล้วนะครับสำหรับยาวอมรชัยกับพี่เหน่งนะครับ ถูกที่ถูกเวลานะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับเจ้าเอ็มนะครับ หกต่อเก้า เอ็มเสิร์ฟไปยาวอมรชัยเปิดหนึ่ง
เอาไปเกี่ยวเหมือนเดิม
ยกสองขึ้นมายาวอมรชัยขอคืนบ้างนะครับ
จิ้มมั่งมั่วตัวมั้ง
ต้องเตะนะครับตะกร้อเวียดนี้นะครับไม่เตะไม่ได้นะ
เอ็มมาปิดนี่หน่อย เออวงวงแกมาอย่างนี้ตลอด
นี่ อมรชัยตัดยอดมาลูกนี้เจ้าบาส เอาตัวรอดได้ไหมจังหวะนี้ โอ้โหยาวเกี่ยวอีกแล้ว ลูกนี้โอ้โห ต้องให้แล้วครับ ถือว่าแก้ตัวได้สำเร็จนะครับสำหรับยาวอมรชัยนะครับหลังจากเจ้าตัวนะครับ ที่โดนนะครับโดนฝั่งนี้เกี่ยวนะครับลูกปาดนะครับถือว่าแก้ตัวได้นะครับแต่นี้ มันแมนบอลเมื่อกี้เนี่ย แต้มสิบต่อหกนะครับ นี่อมรชัยวางมาที่ขวาเอ็มโอ้โห ยาว โอ้โหลงตัวนะครับพวกนี้ ต้องบอกว่าเสิร์ฟดีนะครับเสิร์ฟฟรีสำหรับนี่อมรชัยนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ค่อนข้างที่จะ สิบเอ็ดต่อหก นี่อมรชัยตัดยอดมาลูกนี้โอ้โหลูกเสิร์ฟนะครับ เจ้าบาส โอ้โหพี่เน่งเกี่ยวนะครับลูกนี้
อะไรวะตะโก้
แต้มหกต่อสิบเอ็ดนะครับ เจ้าเอ็มวางไปที่จุดไหนพี่เน่งเปิดหนึ่งยกสองมาลูกนี้ ยาวอมรชัยขึ้นตัดยอดโอ้โห ว่าเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับสำหรับยาวอมรชัย สิบเอ็ดต่อหก นี่อมรชัยลูกนี้เอ็มเปิดหนึ่งยกสองมา
เขาไม่เสิร์ฟดีนะเอ็มปิดเยอะเกินไป
โอ้โบเสิร์ฟบีเนี่ยก็เสิร์ฟบีไปนี่เนาะ
พื้นระดับนี้แล้ว
ก็มันหุกหุกลงแม่ นะครับ เจ้าเอ็มจะกลับมาได้หรือเปล่าพี่เน่งยังล็อกไว้ได้ลูกเสิร์ฟ โอ้โหต้องบอกว่าฝั่งโน้นนะครับ พี่เน่งนะครับถือว่าแน่นนะครับแน่นนะครับกับกับจังหวะเกมรับนะครับ
ก็ไม่ไม่เคยไปหาบ้านหรอก
ฝั่งนี้ก็ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับสำหรับเจ้าเอ็มนะครับ นี่อมรชัย คิดดีนะครับจังหวะนี้ สำหรับเจ้าตัวนะครับ เปลี่ยนทรงนะครับ เอ็มเสิร์ฟไปโอ้โหได้แต้มแล้วครับ เสิร์ฟดีนะครับตรงนี้ขนานซ้ายไปนะครับ โนโนโน โน เจ็ดต่อสิบเอ็ดเจ้าเอ็มเสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โห
พี่รอมันต้องออกลงเองแล้วเหรอ
ฮะ
มันต้องออกลงเองเหรอ
ใจเย็นแต่ก็มันอยู่ที่เหลี่ยม
อ่ะไปไหนไม่ได้มุมนั้นน่ะ
ใช่ไหมแต่ก็มันอยู่ที่เหลี่ยมไหมเหลี่ยมคนถนัดกับคนไม่ถนัดใช่ไหมก็ได้เล่นกันนะป่ะ
อ๋อแล้วขึ้นเหมือนเดิมดิ
ก็เหลี่ยมหลังเท้าผมเคยเล่นที่ไหนผมเล่นได้
ผมเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้มัน
ก็ผมเลยมาอ่าน
ผมบีบไปหมดเลยผมเล่นไม่ได้
แต่ผมเล่นได้สิ
แกเตะดีเพราะว่าบาสมันคุมได้ไง
ไปเลง
บาสลูกนี้ว่าไง
ไปรอเสิร์ฟเลยนะไปรอเสิร์ฟเลยนะเยี่ยม
โอ้โห ต้องเข้าใจนะครับว่าเจ้าบาสนะครับไม่ใช่แต่ก็เดี่ยวนะครับแต่ถ้าเป็นโน้ตโพแจ้ลูกเมื่อกี้น่าจะ
เขาทำแบบ
น่าจะเรียบร้อยดีนะครับ
ได้
บาสมันคุมเกมได้ไงผมก็เปิดลูกเสิร์ฟไม่ได้
หนักหน่วงเลย
ถ้าเล่นแบบเล่นแบบใจเย็นๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะมันอันนั้น แกยกแกก็สดเนาะแต่บาสก็ยกมา
ให้ผมเตะครึ่งรอบอะไรได้
เออ เอาเอาสามเลยเห็นเป็นสิบเลยครับ
เยี่ยมโทษพักโทษ ไม่ได้เลย ไม่พอถ้าเตะไปตัวอยู่นะ
เอาสามเลยเห็นเป็นสิบอ่ะนะ
ไม่ไปนะสองไม่สามไม่นะ นี่ได้แต้มเมื่อกี้อ่ะ ปัดเหรอ
แต้มเจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ เอ็มเสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหนิดเดียวหรอครับจังหวะนี้ ถือว่าคิดดีนะครับ
ยกไปได้
นะครับ ฝั่งโน้นเปลี่ยนคนเสิร์ฟนะครับเป็นพี่หนิงนะครับ พี่หนิงเสิร์ฟมาเอ็มเปิดหนึ่ง
สวยงามมาเด้อเอาเรื่อยๆสู้
ดีนะมันเตะถูก
มันขึ้นมันขึ้นเต็มเลย
จังหวะเดิมเท่าไหร่เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะ
เจ็ดต่อสิบเอ็ด เจ้าเอ็มเสิร์ฟไปลูกนี้พี่หนิงเปิดหนึ่ง ยกสองมายาวอมรชัย
มาเลย เออคนชั่ว
อืมหือ
ไม่มีกำลังใจยกหน่อย
ขยับขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ถ้าไหนมันเตะได้อยู่พี่ถ้าจะขึ้นสูงมันมองไม่เห็น
โน้ลูกนี้ให้กี่ให้ให้กี่คะแนนสำหรับเจ้าวานลูกนี้
แปดครึ่ง แปดครึ่ง
แปดครึ่ง
ให้แปดครึ่งเลย
อาทิตย์หน้าไปทำงานอีกบ่เนี่ยวันเสาร์หน้า
หัวแก้วอ่ะ
ออกออกจากแกล้งเลยเหรอ เจ้าเอ็มเสิร์ฟไปพี่เน่งเปิดหนึ่ง ยกสองขึ้นมายาวอมรชัย
หน้าเดียวหน้าเดียวตลอดปีกินฟรีตลอดงานไหมนี่
แต่นี่ พวกมันเสิร์ฟบ่ได้บ่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวแก้เกมก่อน
มด ไปเรียนเป้อะ เตะเรียนฟรีเลย
เราเดี๋ยวไม่ได้ช่วยเลยเรากลัวปี
พี่บอยเสร็จแล้วไหม พี่ไม่ได้กลัวเลย มันไม่เตะเรียนฟรีเลย
ครับแต้มเดียวเกมนะครับอมรชัยนะครับ นิดเดียวแล้วครับจังหวะนี้สำหรับนี่อมรชัย แปดต่อสิบสอง เอ็มว่าไงลูกนี้จะกลับมาได้หรือเปล่าโอ้โห ออกไปค่อนข้างเยอะนะครับ นะครับแมตช์พอยต์ครั้งที่สองนะครับสำหรับอมรชัยนะครับในเหลี่ยมนี้นะครับ นี่อมรชัยโอ้โหเจ้าเอ็มยังเกี่ยวได้นะครับ ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับนี่อมรชัย เล่นไว้ก่อนเลยนะเล่นไว้ก่อนเลยนะรอกรรมการอย่างเดียวนะ อันนี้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 หาก่อนเดี๋ยว
ไปโน้ต
แต่ยาวข้ามก็ได้ผมก็แต่ยาวน่ะได้ก็ซ้อมไปเออผมก็แต่ยาวก็ได้ เอออ่ะนะครับจบเกมไปนะครับเป็นอมรชัยนะครับทำได้นะครับในเซตที่สองนะครับ
บ้านมัน
คว้าเงินรางวัลไปนะครับสำหรับเหลี่ยมนี้นะครับ เหมือนเดิมครับแอดมินนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับและก็ยินดีกับผู้ชนะนะครับ ที่สู้กันได้อย่างสนุกนะครับ สำหรับคลิปนี้ไลน์นี้นะครับแอดมินนะครับหมานตะกร้อแตกขอหยุดการไลฟ์สดได้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่กับคู่ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ